ทุกคนตอนนี้เราอะมีวิดีโอ น่าจะสนุกอะเขาบอกว่าให้ดูสองคนหรือว่าสามคนขึ้นไปงั้นอะก็หาเพื่อนนะอย่าลืมแชร์ให้ทุกคนนะคะอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนนะคะโอเคกดติดตาม Chickypie ตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
มามาดูพร้อมกันเลย
เฮ้ยอันนี้มันเป็นปั๊มน้ำมันเอ้า
โอ้ทำไมเขาตีลังกา
เขาน่าจะแบบโชว์เฮ้ยแต่ว่ามันมันไม่ไม่ใช่นะจู่ๆว่าจะตีลังกาเขาอาจจะเป็นนักยิมนาสติกมาก่อนอะ
เฮ้ยไม่ใช่ เป็นไปได้ดูสิตีลังกาแบบ
มีมี slow-mo ด้วยเขาอะน่าจะแบบชอบถ่ายแบบ slow-mo อะโอเค อะมามาดูที่คลิปนี้เขาว่ายังไง
มืดมากเลยอะในป่าเหรอ
แต่ว่ามันมืดอะอันนี้ในป่าคน อันตราย หัวห้อยหัวลงมา
เฮ้ย
เฮ้ยเจอแบบนี้แบบโอ้โห เดินป่าอยู่ดีๆไม่งั้นก็แบบว่าเจอต้นไม้ใหญ่แล้วมันห้อยหัวลงมานี่คือแบบ
เฮ้ย
ถ้าแกล้งก็โดนอะถ้าไม่ใช่ก็แบบโอ้ยจะวิ่งหนีแบบโอ้ไม่น่าจะทัน้
โอ
ตึกร้างตึกร้างอันนี้แบบร้างมากน่าจะเป็นโรงพยาบาลแบบคลินิกเก่าๆอันนี้จริงๆเธอเขาบอกแบบนั้นนี่ดูอันนี้เป็นน่าจะแบบ
ดูดิ
โอ้ดูดิ เฮ้ยแต่ทำไมมันมีถังอะ
มีถังมีแกลลอน นั่นน่ะสิ
หรือว่าเป็นห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีคนอยู่ในนั้นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยน่ากลัวมากแต่เห็นจ่าๆเลยนะแบบอยู่บนแบบ
อะไรอะ บนเพดานอะไม่ใช่
เกือบเกือบ เฮ้ยดูนะดูนะดูอีกที
ดูอีกทีนึง
อ่ะ เฮ้ยเห็นจริงๆอ่ะแบบโอ๊ยถ้าแบบเป็นคนร้ายหรือว่าอะไรเงี้ยเราอ่ะไม่น่าจะรอดหรือว่าอาจจะเป็นพวกที่แบบว่า
ใช่
ชอบอยู่ในที่แบบสันโดษเงี้ยเออ
ที่มันมืดๆร้านขายยาเหรอ
ขายแล้วเออประมาณนั้นอ่ะ ขายของหรือว่าขายยาอะไรเงี้ย
อุ๊ยคอม
แต่ทำไมคอมมันเปิดเปิดปิดปิดดับดับเดี๋ยวเดี๋ยวก็เครื่องนี้เดี๋ยวเครื่องนี้ ดูนะทุกคน
อุ๊ยตีสามด้วยนะ
เก้าอี้ เฮ้ย
โอ้
โอ้ my god
เก้าอี้ขยับเองได้
นั่นแหละดิ อะไรอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยนี่โรงพยาบาลอีกแล้วว่ะดูดิรถเข็นมันไปอีกแล้วทุกคนดู
อุ๊ย
โอ้ my god เฮ้ย
ตอนแรกคือเขาเดินมาเช็คเหรอ
แต่ทำไมอันนี้แบบมาเช็คใช่ยามาเช็คอะเช็คแล้วแบบมันน่าจะมีความผิดปกติเอาแล้วจู่ๆมันก็ไป ดูดิ แล้วแบบเหมือนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคนเดียวได้ด้ว่ยนะมันจะต้องมีคนบังคับอะอ่ะ
ใช เหรอ
ถ้ามันไม่มีมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าใครจะมาบังคับไอ้ รถเข็นที่มันไม่ใช่ไฟฟ้า
ว่าฉันว่าก็เป็นไปได้นะ
เฮ้ย ในนี้ในปล่องนี้คือมีอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อุ๊ยตึกร้างเหรอบ้านร้าง
แต่มันเก่ามากเลยนะแต่ว่ามันอยู่ในป่ามันจะอยู่ในป่า
อุ้ยจะอยู่ในป่าด้วยอ่ะ
ลึกนะลึกนะดูดิ อะไรอ่ะ เหมือนมันผุพังไปหมดแล้วว่าทุกคนดูดิ
ใช่
เฮ้ยเธอเห็นอะไรไหมอ่ะเหมือนฉันจะเห็นอะไรบางอย่างอ่ะ
แสงขาวๆเมื่อกี้เหรอเฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่
เหมือนมีตาแบบแดงๆอยู่ในนั้นอ่ะ
โผล่ขึ้นมา
มีข้างเดียว
เฮ้ย ไม่ใช่มีสอง พอซูมเข้าไปแล้วแบบเห็นชัดมากเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยหน้าคนแบบ
เฮ้ยขนลุกอ่ะ
น่ากลัว ประตูเปิดประตูแล้วมีอะไรหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรอ่ะ ก็ปิดอ่ะ แล้วให้ฉันดูทำไม เปิดอ่ะเปิดปิด
เอาเปิดอีกรอบนึง
อีกห้องนึง
อ๋ออีกห้องนึง
นี่ห้องน้ำเก่าเก่ามากแหละ
ห้องน้ำเหรอ ใช่
อย่าบอกนะ ไล่เปิดแต่ละห้องแต่ละห้อง
โอ้
ว่าแล้วว่าจะต้องเป็นตัวอะไรโอ้โหดูสิอุ้ยแต่ว่าแข้งขามันยาวมากเลยนะแบบเหมือนแบบ
พุ่งเข้ามาเลยอ่ะ โอ้ อุ้ยกระดูกยาวมาก
ของแห้งอ่ะเออกระดูกที่แบบมันเหมือนคนอยู่อ่ะแต่ว่า
เฮ้ยที่ไฟของไฟ เอา หายไปแล้วอะ
นั่นน่ะเห็นปะ นี่เหมือนมีคนแอบดูอยู่ข้างฝาเหมือนผู้หญิงอ่ะ
ใช่
แต่แต่เจ้าตัวมันไม่รู้ตัวทุกคนดูดิ
อะไรอะ
เขาบอกว่า
ตึกเก่ามากเลยอะ
มันจะทำให้แบบเราหลอน
เฮ้ยใช่ไหม
คือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย วิดีโอต่อไปนี้อย่าแบบอย่าแบบอันนี้นะเนี่ยเขาบอกว่าก็เนี่ยอยากจะทำให้เราเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยในท่ออ่ะ
อุ๊ย
ท่อระบายน้ำแล้วก็ออกมาแบบอุ้ย
โอ้
เขารู้นั่นแหละว่ามีคนอาศัยอยู่ในท่อแต่ว่า
เขาก็เลยล่อ
คนปกติหรือเปล่าอ่ะที่มันอาศัยอยู่ในโลกมันเป็นไม่ได้แล้วเขาโยนนมลงไปก็แบบนี้ก็โทรศัพท์กับแฟนคุยกันแบบโอ้โหยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็ถ่ายคลิปให้ด้วยแล้วเป็นไงคะคุณน้อง
เฮ้ย ถ่ายคลิปด้วย
สวยนะแต่คน
ไม่รู้ตัว โดนโจมตีด้านหลัง
น่าจะเป็นโจรอ่ะใช่ เฮ้ยโดนแบบเต็มๆเลยอ่ะโอเคเขาบอกว่าเนี่ย มันก็ โดนดึงไปแล้วว่า
โดนโดนดึงจาก
เฮ้ย
เฮ้ย
จู่ๆก็โดนแบบมีอะไรโผล่ใต้เตียงแล้วแบบเนี้ย
ใต้เตียงอ่ะ
เฮ้ยอย่าเกิดขึ้นกับฉันนะขอให้เกิดขึ้นกับเธอดีกว่า
ว้ายบ้านฉันไม่มีเตียงค่ะ
ไม่กดไลค์อ่ะให้โดนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดประตูมาเหมือน The Black อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
ไม่ มี เอ้าไปเปิดเฮ้ยใครเปิดอ่ะ
นั่นน่ะสิ
มันไม่มี
ไม่เห็นด้วย เฮ้ยเล่นอย่างนี้ก็ตกใจนะเนี่ย
โอ้โห ถึงแม้มันจะเฟกอะแต่ว่าแบบความคืนแบบเราก็แบบรู้สึกแบบโอ้ยเหมือนมีอะไรบางอย่างเลยนะ
แกเสียงดังมากเลยอ่ะ ใช่ อุ้ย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 
เอาโดนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เนี่ยในขณะที่แบบเขาให้แบบ เขาเรียกนะบาทหลวงมาพรมน้ำมนต์อะไรเงี้ยเขาก็แบบเออมีอะไรเกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้อะ ดูดิ แปลกปะจู่ๆผู้หญิงก็แบบโดนดึงผมอะ
โอ้โห ผมแบบ
เครื่องอะไรอะ เอ้า เขาเห็นอะไรอะ เหมือนลูกมันจะเห็นแต่แม่ไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกเขาเห็น
เอ้าแม่ก็แบบเออก็ไม่รู้
เฮ้ย ทำไม
เหมือนผีผีญี่ปุ่นที่แบบเขาห้อยคอแล้วแบบมีตาสองตานั่นเลยอ่ะแค่โยนผ้าขาวอ่ะ
โยนผ้าห่มแล้วทำไม
ถามว่าหลอนไหมก็หลอนนะอ่ะ
นี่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  เฮ้ย
เฮ้ยขวดนมไปก่อนเฮ้ยแล้วมีแบบเหมือนมีอะไรโผล่มาตรงนั้นน่ะเออเออ
ของตก ลูกศร
แม่อาจจะคิดว่าแบบเอออาจจะเป็นพวกคนร้ายอะไรเงี้ยแต่จู่ๆนมมันขวดนมมันแบบกระเด็นแบบไกลมากเลยนะ
ใช่
ไปดูว่ามีอะไรไหม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ เฮ้ยประตูปิด
เฮ้ย ประตูปิด
เอ้าเหมือนล็อกอ่ะ
เฮ้ยโดนขังอยู่ในห้อง
แต่แม่มันอะเป็นไปไม่ได้ว่าแม่จะต้องขังลูกไว้ในนั้นเป็นไปไม่ได้แล้วแม่มันก็มาเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้เหรอเนี่ยเฮ้ยหรือว่าจะเป็นขโมยเธอ จากข้างนอกอ่ะ
ก็อาจจะมีส่วนทุกคนใครชอบคลิปนี้อ่ะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะที่พายอยากต้องขอตัวก่อนแล้วก็อย่าลืมดู
เฮ้ยเวลาไปนอนโรงแรมอะต้องระวังนะ
TikTok นะโอ้ย อย่าลืมดู TikTok แสดงว่าต้องให้ดูแล้วก็แบบโดนผีหลอกอ้ายโอเคบ๊ายบาย